ครับของแซ่บอีสาน นั่นก็คือเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูเกิดอยู่น้ำขอน น้ำต้นยาง ตัดต้นยางมาไว้ถ้าเผาถ่าน แต่ว่าฝนตกห่ำบ่ได้เผาถ่าน พันได้กินเห็ดหูหนู พี่น้อง พี่ยุคพี่อีก กะ พอได้กินอยู่คันฝนตกอ่ะ นี่นะแมนเบิด กำลังสิเก็บ มันสิเกิด น้ำต้นยาง ตัวนี้กำลังสิออกนี่น้อยอยู่นี่ อีกจัก 2-3 มื้อก็คือสิ กินได้แล้ว ขึ้น เป็นท่อนเต็มอยู่นี่ แม่นเบิดละพี่น้อง แม่นเบิดเลย บ่ได้มาเบิ่งจักเทีย ไม้เผาถ่านกลายเป็นเห็ดไปเบิดแล้ว ครับ พอได้กิน